ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับพามาดูผักหวานปีหกห้านะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมานานนะครับ เพราะว่า อุปกรณ์เสียหายไปตั้งนานเลยนะครับ ตอนนี้ก็ มาถ่าย ให้ดูนะครับ แล้วก็จะตัดไม่ได้ตัดต่อนะครับ เพราะว่าไม่มีอุปกรณ์ตัดต่อ ถ่ายโทรศัพท์แล้วก็ให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูนะครับ ปีหกห้าโตถึงไหนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูต้นนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ ปีหกห้าต้นสูงขนาดไหนแล้วนะครับ นี่ แตกกิ่งกระโดงนะครับ ปีนี้เห็นไหมครับ ขึ้นมาขนาดนี้แล้วนะครับนี่ ผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ ตอนนี้ก็สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเท่ากับผมแล้วนะครับนี่เจ็ดสิบห้า อีกต้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับต้นนี้เกิดสองต้นเลยนะครับหลุมนี้สองต้น อันนี้สูงกว่าผมแล้วนะครับนี่ยอด กิ่งกระโดงขึ้นมาสูง นะครับ <coughs> นี่ก็อีกต้นนะครับ อ่าครับ
ลุงลังลุงลัง
นี่อีกต้นนะครับนี่ดูครับ
เนอะ
อ่า นี่มาดูด้านหลังอีกต้น ตอนนี้ก็กำลังเริ่มแตกกิ่งกระโดงนะครับ ขึ้นมา นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวลูกมายืนหน่อยครับ ยืนเทียบดูสิ มันจะสูงเท่าไหน อ่านี่เด็กห้าขวบยืนนะครับเออ สูงกว่าเด็กห้าขวบแล้ว <laughs> อ่ะครับเออนี่หนูจะดูด้วยเหรอคะอ่ะ เอาหนูมายืนอยู่ต้นนี้ค่ะ ตรงนี้นะ อ่าต้นนี้ค่ะ เออ อ่าอีกต้นหนึ่งนะครับ อ่ะสูงกว่าเด็กสี่ขวบคนนี้ไอ้สามขวบคนนี้สามขวบ
แปดเจ็ดล่ะ
น้องโฟกัสนี่กำลังออก
หกดอกล่ะ
แตกกิ่งกระโดงนะครับ ยอด อ่อนกำลังออกเดี๋ยววันนี้จะมาเก็บ
หกห้าสี่เจ็ดล่ะ
นะครับ มาเก็บพวกที่อยู่ในกิ่งแบบนี้นะครับ เราจะได้ กินผักหวานกันนะครับ อาจจะมาดูเดี๋ยวมาดูอีก ครับนี่ทางนี้ก็มีนะครับ จะมีต้นเล็กต้นใหญ่ก็เหมือนกันครับ ต้นนี้ยังต้นเล็กอยู่เลยนะครับนี่ ยังไม่ขึ้นเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก็โตครับ แต่โตช้าหน่อย นี่ก็เหมือนกันครับนี่ อันนี้ก็ ต้นเล็กอยู่ แต่ก็ เดี๋ยวอีก ปีหนึ่ง ปีสองปีก็เกิดขึ้นอีกครับก็สูง นี่อีกต้นนี่สามต้นเลยครับ หลุมนี้สามต้นเลย นะครับนี่ นี่เห็นไหมครับสามต้น หลุมนี้ได้สามต้นเลยครับนี่ กำลังออกกิ่ง กระโดงนี่ครับ สูงขึ้นไปเลยครับ นี่ เป็นพุ่มสวยมากครับต้นนี้ นะครับ ต้นนี้สูงกว่าเพื่อนเลยครับนี่ประมาณสูงร้อย เก้าสิบสองเมตรแล้วมั้งต้นนี้ครับนี่ นี่ต้นนี้นะครับ นู่นครับถึงนู่นเลย นี่วันนี้ผมจะมาเก็บพวกนี้ครับนี่ กิ่งเล็กๆนี่ นี่นี่กิ่งเล็กๆพวกนี้จะเก็บให้หมดเลยครับนี่ เดี๋ยวเราจะกินผักหวานกันครับวันนี้ นะครับนี่อีกต้น โตแล้วนะครับปีหกห้า หลายต้นเลยนะครับนี่ก็อีกต้นหนึ่ง อ่านี่ครับ อืมเดี๋ยวเราจะเก็บกิน นี่ สำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกนะครับผม เราเจอกันนะครับ